มาครับพี่น้องมื้อนี้มาเลาะตลาดลานดอกจานครับพี่น้อง อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง
อุ้ยเขาว่าปีนี้มันแดงใส่กับมี
นี่ครับพี่น้องเพิ่นขายข้าวเมา ข้าวเมาหมักได้ไก่หมักน้ำครับพี่น้องอยู่สนทางพระเจ้าตาก ปลาแห้ง ปลาแห้งปลานางปลาเสื่อมครับพี่น้อง ยางเข้ามาตลาดก็จะพอไปแห้งก่อนนะครับ โอ้หอม หอมก็งามงามพี่น้อง หัวหอมหอมแดง เห็ดแจ่วบกม่วงสมนะแซ่บเลย นี่ขนมโคกไม่ใหญ่ ขนมโคกใหม่ๆสดๆ
ไม่ใช่เป็นโรคข่อยยังเห็นบ่เป็น
แซ่บๆครับพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิมตลาดลานดอกจาน เจ้าเดียวในตำนานอยู่ลานดอกจานเนี่ยแหละครับ แซ่บ
โฆษณาไปโลด
<laughs>
บ่สิฟัง เออจังโทรมาแล้วก็สิโทรหาเฮีย
เขียดแห่ง หมักบก โอ้แมงแข้งครับพี่น้องแมงแข้งข้อ ได้อีหยังละทางนะ โอ้ถั่วใหญ่ซะมาเม็ดใหญ่แท้โอ้นี่เด้ครับพี่น้องนี่ ซ้ำนี่โปมือนี่เม็ดถั่ว กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยปิ้งครับพี่น้อง หมดแล้วหมดเลยเพิ่นว่า เหลือสองเหลือสอง <laughs> ของแถมนะพอได้มาซื้อครับนี่เหลือสี่ถุง ก็จะแถมกล้วยสองหน่วยครับพี่น้อง ดักแด่ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนั่งจักรจัน นี่จักรจันสดครับพี่น้องเป็นกำลังนับ สดสด ห้องอยู่ครับพี่น้องเสียง ผักหวานผักหวานจักรจันครับพี่น้องคางนี่โอ้คือได้บักว่าบักยังไม่ได้ใส่เลยนี่ บักว่าบักหวดครับพี่น้อง หากินยากอยู่ได้นี่บ้านเท่ากับบ่ค่อยมีแล้วมันเบิดแล้วครับพี่น้อง เขาทางปลาถิ่นเบิดแล้ว หอยขัว หอยขัวครับพี่น้องหอยขัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ย่ามนี่ต้องมีหอยขัวครับพี่น้องมันเป็นนาแล้ง ไข่มดแดงแมงแข้ง นางจักจั่น หลายแห่งครับพี่น้อง มีแต่เนี่ยเป็นแต่แสบครับพี่น้อง นี่น้องงัวมันก็มี น้องงัว ตอครับพี่น้องตอ ลูกตอ ปลาแห้งครับพี่น้องปลาแห้งปลาส้ม
โฆษณาเจ้าของเพิ่นลอตเตอรี่ปลา
ลอตเตอ ลอตเตอรี่ปลา โฆษณาบ่ได้มันจะผิดกฎ
กดนิดกด กดกันลอตเตอรี่
หมากแดไก่ หมากแดไก่ ดักแด้ ครับพี่น้องหนังหนังเผา ร้อยเดียวครับพี่น้องไป อ้อมใส่ผักขี้เหล็ก เห็ดบด เห็ดบดเห็ดบดแมงแคง แมงแคงเห็ดบด ผักหวาน ผักหวานผักขะผักหนามหน่อไม้พี่น้องบักแตง
แม่ก็สุด
แตงกับสดๆอ่อนๆ
ๆงาม ปลาตองบ่แม่นปลากาย
ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองกับตัวใหญ่ๆมือนี่ ปลาย่อนจะหลายครับพี่น้องมือนี้ปลาย่อนปลาย่อนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่มีปลาสมเอ้ยโมเมนปลาสมปลาเอือบ ปลาเอือบแล้วก็บกม่วงสุกครับพี่น้องม่วงสุกก็หวานหวาน นี่ครับพี่น้องมาคางนี่ก็จะมี ปลาร้าปลาแดกนะครับบ้านเฮามีโตน้อยโตน้อยโตใหญ่ครับพี่น้อง เจ้าเดียวครับพี่น้องโอ้สองเจ้าสามเจ้าอยู่ครับนี่นี่โบพีชครับ โมเมนเจ้าเดียว แซ่บครับพี่น้อง เป็นปลาโขงมันเห็ด เขียดแห้ง โอ้เขียดแห้งก็งามงาม
สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ม่วงสุกไข่มดแดง จักจั่นครับพี่น้อง ไข่มดแดงก็หลายมือนี่ ถุงละโลถุงละครึ่งโลครับพี่น้อง
ข่อยก็บ่เข้าใจแล้ว
ย่างเลาะไปวนไปวนมา แมงแข้งครับพี่น้อง กองใหญ่ๆตำแจว ตำแจวตำปน